สวัสดีค่ะวันนี้เรามาเล่นเกมที่ชื่อว่า memesea
เอ้โอ้เธอเปลี่ยนตัวละครใหม่สวยเล
ใช่ซื้อ
ย
Roblox ต้องแพงนะเนี่ย
โอ้โห
แพ งแพงนะ เราเสนอแค่15เอง
เออ
ซื้อตรงไหนอย่าง
เธอซื้ออะไรเยอะแยะ
ฉันจะสวยอะใช่
แล้วนั่นตัวอะไรอ๋อ
หมาเธอนะ
เอาหมาฉันเหรอฉันลืมเก็บเหรอ
ใช่ ฉันไม่เธอไม่ได้เก็บ ไม่ต้องเก็บหรอกมันไม่ช่วยสู้
เออก็ปล่อยมันไปอย่างนี้แหละไป
อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงอ้าวเอสเธอต้องโจมตี รับอันนี้ก่อนนะอันนี้ก่อนก่อนก่อนแป๊บนึง กิ๊บ
ไป
เธอเลเวลเท่าไหร่อ่ะเธอฉันรู้ว่าเธอเลเวลเท่าไหร่อ่ะเธอเลเวล24
24เธอเท่าไหร่ละฉันดูสิ
ฉันเลเวล2,500
12
2,552 ใช่ใช่
โอ้เยอะมากเลย
เรามาฟาร์มนานแล้วนี่ฉันมาฟาร์มมันปีแล้วเนี่ย ฟาร์มนานกว่าเธออีกเธอไม่ค่อยเล่น memesea เนี่ย
ฉันไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นเลย
ไม่ค่อยไม่ได้เป็นประจำวันนั้นฉันไม่เคยเห็นเธอมาเล่นเลย อ้าวเธอมานี่มานี่ใน24ก็ต้องสู้เลเวล1
ไปพาฉันไปฟาร์มหน่อย
นี่ฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่เธอเห็นดาวไหม เห็นดาวไหมดาวอ่ะดาวอ่ะดาว
เห็นเห็นเห็นฉันตามเธอไปอยู่
ตามดาวดาวคือฉันเอง ไม่มี
ดาวสีฟ้า
ไอ้บัฟเหมือนเราด้วย แมว ตายหมดเลย
โอ้
แมวนั่นน่ะดูหมาเธอดิดูพลังฉัน
โอ้หมาฉันฟาร์มให้สบายเลยเธอไม่ต้องฟาร์ม
นิดเดียว เธอระวังเลือดหมาหมดด้วยถ้าเลือดหมาหมดจะตายนะ
อ้าวเหรอ
มันตายก็เลยมาเสกใหม่ กดไม่ได้ถ้าเลือกกดอันคนละกดหมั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 ด
เออ ฉันช่วยหมาฉันต่อย
ตายต่อยมันหมาเลย นี่เดี๋ยวฉันนะฉันต่อยรัวๆได้ด้วย
เออ
ตายเลย
โหสุดยอด
แค่ต่อยแค่สองรอบเองก็ตายแล้ว มันนะฉันขอเอา
วันนั้นเธอยังเลเวลน้อยเหมือนฉันอยู่เลย
อะไรเธอเลเวลน้อยกว่าฉันอีก
วันนู้นอ่ะวันครั้งที่แล้วอ่ะ
เฮ้ยทำไมเลเวลฉันมัน up อะ
เธอมาฟาร์มคนเดียว
ไม่เธอทำไมเลเวลฉันมัน up อะเมื่อกี้ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมเลเวลมัน up
แล้วเธอก็อัพเรื่อยๆเลยเวลาเธอต่อยไหม
ไม่ฉันไม่ได้ต่อยมันปกติเวลาสู้มันจะไม่เพิ่มขึ้นนะเธอ
ไม่รู้สิก็มันเพิ่มอ่ะ
เราไปสู้มีบีทมาที่ เธอยังไม่ว่างยังไม่สู้มาไม่แอบสู้มาเพื่อสู้มาตายเลยเอ้ยพี่สู้มาตุยเลย
อ๋อ
น่ะ เลเวลมัน up ไม่อยู่นะเนี่ย
ก็ดีแล้วนี่
เลเวลฉันใกล้ max แล้วจะได้รู้มัน max ตอนไหน
ของฉันขึ้นมา26เอง
หาแป๊บนึง ก็26ไอ้ก็เธอ
เมื่อกี้ฉัน24นะ
นี่เขาบอกว่าเลเวลเต็มคือเลเวลโอ้ใครมาสู้ฉันเนี่ย ต่อยฉันทำไมเนี่ยดูมัน
ฉันออกมาแล้ว
บินออกมาไกลๆอ้าวเธอดูมันต่อย
ใช่ฉันโดนมันต่อยฉันโดนหลุดออกมาแล้ว
เธอต้องรีบหนีก่อนเธอไม่ทำให้ค่อยหนีเลย
ฉันชอบสู้
สู้ทำไมอ่ะมันเลเวลต้องเยอะ
อ้าม
ให้ดูนี่คือเลเวลเต็มอ้าวใครมาสู้ฉันเนี่ย อันนี้มันหนีแล้ว เลือดมันหมด
แล้วอะไรของเธอขึ้นน่ะ
ก็ฉันให้ดูนะว่าเลเวลมันเต็มตอนไหนเนี่ย เดี๋ยวฉันตัวรอดอยู่ฉันตัวรอดฉันตัวรอดฉันตัวรอดตัวรอดตัวรอด
อืม
อ้าฉันตายเนี่ย จะสู้ให้ตายปะเนี่ย
เธอตุยไปไหนล่ะ
จะมานี่เราจะมาแล้ว
มาฉันรออยู่ตรงนี้
อย่ามาดูตุยเลยฉันจะฟาดหน้า อะไรอันนั้นมันสูงเผา อันนั้นน่ะ สูงเผาไหมฉันไม่เผากระต่าย ไม่ใช่เผามนุษย์นะฉันก็เผากระต่ายไปสูงไหม
อืม โอ้ตัวละครเธออันนี้สวยจังเลย
อะไรสวย
ตัวละครเธอ
สวยไปซื้อเลยอยากได้ก็ซื้อ
นี่เอาล่ะ
เราบักน้อยอ่ะ
ฉันขี้งกฉันขี้งกฉันมี Robux นิดเดียว
นิดเดียวใช่ไหม Robux
ฉันมีอยู่25
เมื่อวานนี้ฉันยังมี Robux ทั้งเท่าไหร่นะ100 100เอ้ย108อะ
800หรือเปล่า
เอ้ย 801
อืม
ฉันไปซื้อหมดแล้วตัง ตัว15 Robux อีก เมื่อวานเหลือ26 Robux เลยนี่เหลือ15 Robux อีกแล้ว
โอ้เธอใช้เจเก่งจังเลยนะ
ก็มันมีค่า
อืม
มันไม่มีตัวเลย
ไปเราจะไปไหน
อ่ะเธอสู้ตัวนี้ได้ไหมไอตัวเลเวล50อ่ะ
ไม่แน่ใจฉันเลยว่า
สู้ได้ฉันสู้ ฉันนะฉันตี
เธอจะช่วยสู้ใช่ไหม
ใช่เธอมาตีตรงนี้ก่อนนะวิ่งตามดาวมาสิของเธอมัน
ฉันก็วิ่งอยู่แล้ว
ทำไมหน้าจอเธอมันกระตุกอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เน็
ไม่ต้องไปสนใจคนอื่นหรอกเขาจะมาให้ผมก็ไม่เป็นไร
ตฉันไม่ดี
ทำไมไม่เปลี่ยนเน็ตอ่ะ มันไม่เปลี่ยน Wi-Fi แล้วใครพุ่งหน้าเราไปเนี่ย
ไม่รู้อะ ฉันก็เปลี่ยนเป็น Wi-Fi แล้วแต่มันไม่ดีอ่ะฝนมันตกบ้านฉันฝนตก
บ้านเธอฝนตกเหรอแล้วใครมาตีฉันเนี่ย
ฟ้าร้องแล้วบ้านฉัน
เอาเธอบ้านเธอฟ้าร้องเหรอ
อืม
ไอ้เธอก็รู้ยีฉันอยู่บ้านเดียวกันฉันเป็นเพื่อนกันอ่ะ
<laughs> ก็ใช่ไงล่ะ
ใช่ดูมันไอ้นี้ไอ้ตัวเดิมเนี่ยมันมาสู้เรา
เธอต่อยยัง
ยังไม่ได้ต่อยเธอตีก่อนตีหนึ่งตีหนึ่งเดี๋ยวฉันตีให้ตีหนึ่งแปะ อือ ตายเลย
เออ
กดแล้วกดแล้ว อือตี เธอกด
ฉันกดอยู่ฉันกดอยู่
เอาเธอต่อยรัว เอาเธอ
ฉันก็ช่วยฉันจะอ้ายฉันก็
พอแล้ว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 จ้ะ
อ้ายหนีก่อนหนีก่อน
วิ่งหนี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 
เอ๊ะนี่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 
ตี
ตามฉันมาทำไมเนี่ย
ตามฉันมาทำไมเธอไม่กดวิ่งอ่ะ
ฉันก็กดแล้ว
กดวิ่งเธอยังไม่ได้กดวิ่งเลย นี่เลยมาว่าความสูงกันว่าใครตัวเตี้ยกว่า ฉันก็ต้องตัวเตี้ยแล้วนี่แล้วอยู่ในนี่สิ
เอาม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 า
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
ยืนละยืนกลางถนนเลย
ตัวเตี้ยตัวเตี้ยตัวเตี้ยฉัน
ก็เธอเป็นตัวน่ารักไง
ตัวน่ารักเลยตัวเตี้ยตัวเตี้ยเพื่อนถึงชอบอ่ะ เพื่อนเขามาให้ผลดีแล้วด้วยแต่เราไม่เอาไอ้ดูดิไอ้ดูดู
<laughs> ทำไมเธอมีผลเยอะเหรอ
มีแค่นี้เอง
อืม
แค่นิดนึงเพื่อนก็ให้เพื่อนแบ่งให้หนึ่ง
เพื่อนใจดี
ไม่เอาจะไม่เอาเอาตังค์ไหม เอาตังค์เท่าไหร่ เอาตังค์ไหมเอาตังค์ไปซื้อผลน่ะ เอาไหม
เนี่ย
โอ้ยเอาเถอะน่าซื้อผลดีๆอ่ะ มานี่มานี่อยู่นี่ อยู่นิ่ง อยู่นิ่งๆฉันตีเลย
<laughs> เอ
ตีที่บอกอ่ะ
อตีฉันทำไมโอ้ยให้ฉัน200,000เลยเหรอ
ก็ดี
ให้ฉัน 290,000เลยเหรอ
เอ้า เออใช่ฉันตังค์ต้องเยอะนี่ดูตังค์ฉันดูตังค์ฉันดูตังค์
เออขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะโอ้ตังค์เธอเยอะมาก
ไม่ต้องพิงไม่ต้องพิงไม่ต้องพิงจ้า
เอ้ยฉันอยากพิมพ์
อ้าวพิง ฉันไม่อยากพิง ขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณ ฉันจะบอกฉันจะบอกอ้าวเพื่อนเอ้ยเพื่อนฉัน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 เพื่อนคนดีฉัน โอ้โหเขาบอกว่านี่นะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ
<laughs>
กระโดดเธอกระโดดสิจะกระโดดนะ
โอ้เธอสูงมากโอ้สูงมาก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 
นี่ ฉันสูงกว่าเธออีกฉันสูง
ไหนโดดขึ้นมาได้โดดขึ้นมาโดดขึ้นมา
แต่นั้นน่ะ
อะไรมันสูงไปเรื่อยๆอ่ะ
ก็มันก็ต้องสูงไปเรื่อยๆดิกระโดดมาเลย
อ๋อ
อันเนี้ยเนี่ยเธอพอแล้วพอแล้ว พอแล้ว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 พอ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  เดี๋ยวฉันก็ดูแมวก่อนมีใครเข้ามามั่ง นี่นายเพื่อนฉันน่ะเพื่อนฉันน่ะไอ้คนดีเขาให้ผลเราอ่ะ
อ๋อ
ไอเนี่ยมันหน้าแปลกๆอ่ะไอเนี่ยมันหน้าแปลก
อ๋อ
ไปดูเขากันเขาอยู่ไหนเดี๋ยวฉันขอส่องก่อน อยู่ไหนนะ ฉันส่องได้ด้วยนะเธอใช้ตา
อืม
คนแพ้เฮ้ยไม่ใช่เขาอยู่นะเขาอยู่นะ ฮ่าฮ่าฉันเจอเพื่อนแล้วเจอเพื่อนคนที่ฉันก็เป็นเพื่อนอ่ะเธอ เออตรงไป
ฉันก็ตามไปอยู่ฉันตามไปอยู่
มีเพื่อนดีๆแล้วเขาไม่ตกใจไหมเนี่ยถ้าเขาเห็นเพื่อนเราอ่ะ เขาน่าตกใจนะ
จะตกใจทำไมล่ะก็เล่นด้วยกันปกติ
นี่ก็อ้าวเธอยืนข้างฉันนะเป็นตัวน้อย เอาใครพูดอ่ะเขาเป็น
ไม่รู้
มีอ้าวเขาเป็นคนไทย แล้วเราก็รู้ว่าคนนี้เป็นคนประเทศเขาเป็นคนไทย
อืม
นี่เป็นคนไทย เวลอะไร เวลอะไรอะ อะไรเธอเป็นอะไรอ่ะ
ฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วเพื่อนๆไม่เป็นไรนะบ้านว่าตัวฝนตก
วันนี้ก็ ต้องลาเพื่อนๆแล้วแหละฝนตกแล้วเดี๋ยวเสียงดัง
อ้าว สำหรับวันนี้จะขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย